ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องพี่หนังเดฟแฟมิลี่นะคะ
ครับครับผมน้องเดฟไปไหนครับ
วันนี้ก็จะไปเข้าป่า
เข้าป่าหาอะไรครับ
หามาไฟอะไรนั่นแหละ
หาหายเลยไป
อะไรก็เอาอันนั้นใช่ไหม
ไปกันยังน้องเดฟ
ครับ
น้องเดฟไปกันเลยใช่ไหมน้องเดฟ
ครับไปเลย
ค่ะก็ตามน้องเดฟกับพี่ดอนกับสมุนของ
ไปเลยเจ้าเงินเจ้าทองวู้
พี่ดอนไปเลยนะคะ
โอ้อันนี้มันงาน ครับก็ไปต่อกันเลย
เขาก็จะเลาะหาเห็ดกันแล้วนะคะ
นี่ค่ะครับนี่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 เห็ดออกเยอะมากมีกิ้งกือให้ด้วยนี่
สิเลอเดี๋ยวนี้นะ เพลอน้องเดฟ
น้องเดฟเคยเห็นวะ
มีกิ้งกือแล้วก็เห็ด
สิเลอนะ
นี่ มาตรงนี้ด้วย
นี่นะคะ
โอ้โหตรงนี้
โอ้ย ก็มี
เอาสิน้องเดฟ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แบบนี้เลยนะ
เอาค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้า
นี่นะคะก็จะเป็นเห็ดนะคะแล้วก็มี
กิ้งกือ
กิ้งกือด้วยนะคะตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็ ตรงนั้นก็มีนะคะหนึ่งสองสามสี่ดอกนะคะดูพี่ดอนนะคะ ดูพี่ดอนจิ้มนะคะ วันนี้น้องเล็บ
ก็จะให้พ่อเก็บนะคะ
ละหมานอยู่บ่เนาะหมู่นี้เนาะ
หนึ่งดอก โอ้หมาอยู่ตรงนี้สองดอกแล้ว
เจ้าเงิน
สามดอกแล้วน้องเดฟ
ครับนี่ครับสามดอกแล้วสามดอกใหญ่ นะครับ
สามดอกแล้วนะคะ
ดอกเล็กเอาเปล่าน้องเดฟ
อืม
ดอกน้อยก็เอาโลดมันหน้าเราไม่ได้กระดอกหมู่นี้พวกเรา
เอาบ่
ฝนเพิ่งตกนะคะ ก็พาน้องเล็บเข้าป่า มาเลาะหาเห็ดนะคะก็ได้ประมาณสามสี่ดอกแล้วนะ
นี่ครับ
ไม่
คะ
วันนี้ก็มีสมุนมาทุกตัวเลย
ออก ไม่ออกน้องเดฟเนาะ
วันนี้นะคะก็มีสมุนมาด้วยนะคะ
อ่ะ
ใช่ไหมเจ้าเงิน
หาต่อ
อืมเจ้าเงินได้ผลแล้วนั่น เจ้าเงิน
เจ้าเงินดีไหม
ไปน้องเล็บไป
ไปเจ้าเงินเดินทางถึงงูตอดนะ
ตามน้องเล็บกับพี่ดอนไปเลยนะคะ
ทางคุณไปแล้วนะ
ค่ะบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณ
นี่คือตูด
ที่หาเห็ดประจำนะคะแต่ก็จะเป็น
ไปไปไปเดินทางเดินทาง
ลำห้วยนะคะเป็นลำห้วยเล็กๆนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะฝนยังไม่ตกหนักนะคะก็เลยยังไม่มีน้ำนะคะ ถ้าบริเวณนี้นะคะ มีน้ำแล้วเห็ดก็จะไม่ได้เกิดน้องเล็บก็จะไม่ได้หาเห็ดนะคะ
เดินทาง
นี่นะคะ
ครับตรงนี้ก็ถึงต้นมะไฟแล้วนะครับพ่อกำลังจะเมี่ยน <laughs> ว่าสอย
โอ้ย
พ่อก็จะหาไม้สอยนะคะไฟต้นนี้ก็จะสูงนะคะ แต่ก็ไม่ดกนะคะเห็นไหมคะนั่นนะคะ
แม่น้องเรียบยังไปหาเจ้าเงินกันเลยกันเจอมันเห็น
ก็จะเป็น มะไฟนะคะ
เห็นเห็ดหรือเปล่าเจ้าเงิน
พี่ดอนก็จะปีนขึ้นไปสอยมะไฟนะคะ
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
ดูท่าพี่ดอนนะคะ
นี่เจ้าเงินปิ่นพวกไม้เป็นอยู่บ่า นะครับ
น้องเดฟไปรับเลยน้องเดฟ น้องเดฟไปรับเลยน้องเดฟไปรับเลย เอามาให้แม่เบิ่งแน่
นี่ครับเป็นพวงสวยมาก
นี่นะคะ นี่จะเป็นมะไฟป่านะคะ
ไหนนางเดฟลองชิมดูหน่อย
น้องเดฟชิมมึงดูแซ่บอยู่บ่หวานอยู่บ่น้องเดฟ
แป๊บ
นะคะน้องเดฟกระซิมมึงเด้อค่ะ มึงเนื้อมึงหนังนะน้องเดฟ
อันนี้มันเป็นหนัง
หืม เป็นเพอ
นี่ครับเนื้อมะไฟป่าก็จะเนียนนุ่ม นี่นะครับ เนื้อมะไฟป่า
นี่นะคะชิมมึงดูน้องเดฟ เป็นเลยแซ่บอยู่หวานอยู่บ่น้องเดฟ มันคือไม่กลืน
หวานมากเลยครับ
เอาหวานเพื่อเอ็ดหน้าเท่านั้น น้องเดฟเอาเสื้อกระยางแล้วบ่มาไฟนะ
ครับ
ฮอดที่เลอแล้วนี่นะ
เข้ามาถึง ตรงที่โรงเรียนเรียกว่าภูผาหิน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น บริเวณนี้นะคะก็จะมีหินนะคะ ฤดูฝนนะคะก็จะมีน้ำนะคะไหลลงมาแล้วก็เป็นน้ำตกลงมาเลยนะคะ น้องเดฟจะชอบมากนะคะบริเวณนี้นะคะ
มันดูสวยงามดีค่ะ
นี่น้องเดฟหอยมาเจอหอยแล้ว
หอยหอยหอย
พอเจอหอยแล้วนะคะไปดูหอยกันนะคะไปดูค่ะว่าพี่โดดเจอหอยอะไรนะคะ
น้องรีบชอบกินหอย
สิเลอน้องเดฟมันใต้อยู่บ่
ใช่มันกินนี่แหละ
สิเลอน้องเดฟ ระวังพระลาดหินล้มในน้องเดฟเลย
เวลาเห็นเด้อ
หอยเกล็ดค่ะหรือว่าหอยหอมนะคะ
เห็ดหูหนู น้องเดฟเห็ดหูหนูนี่น้อง
เห็นเจ้าเงินมันเห็นกล้อง
เห็ดกระตัน นี่นะคะ
นี่ลา
น้องรีบเห็นเลย
พริก
อะไรเด้อ
เจ้าเงินมันอยากขึ้นมา
หอนดู
เสียเกะระบาย
พริกหอนดู นี่เขาก็จะเก็บไป
แกงใส่
ไว้ใส่แกงหน่อไม้นะคะน้องเดฟเก็บเลย
เห็ดหูหนูเลยครับว่า
เห็ดหูหนูค่ะแต่ว่า แต่ภาษาพุทไทยห้องเห็ดกระตันค่ะ
เจ้าเงินอย่าโป่งเยอะ นี่ ว้าวจะหาเคยเห็นเป็นแบบนี้เธอแหละ เงินเจ้าเงิน
เห็ดหูหนูธรรมชาตินะคะไม่ได้เพาะนะคะ
เห็ดงูงู นี่นะคะเห็ดหูหนู ก็เหมือนหูหนูเลย
คือหูหนูอยู่
ครับแถมนิ่มมากด้วย
ไปน้องเดฟ
ไปขึ้น
ตามพอไป
ขึ้นภูเลยบ่
เอาพอไปทั้งเลิกก็ไปทั้งนั้นละจะขึ้นจะไปขึ้นแล้ว
ไปเจ้าเงินเข้ามา ขึ้นมาเลย
ไปน้องเล็บเดิน ตามพ่อไปเลย
พอพอพออันนี้เฮ็ดเพลินนี่
เออ
นี่นะคะ น้องเล็บก็จะเห็นเห็ดนี่นะคะ
เฮ็ดซีน
พอพอห้องว่าเห็ดซีนนะคะนี่
กินได้อยู่บ่
กินได้
ได้ปิ้งได้
เห็ดเห็ดซีนหรือว่าเขาห้องว่าเห็ดดินจืดนั่นได้นี่นะเขาเราเอาไปเอ็ดยา
เก็บเว้นล่ะ
บางทีก็จะทำยานะน้องเล็บ
เอาบ่
เอาเลย
เอาอยู่บ่
ไม่เอาแม่ไม่กิน ถ้าจะได้ยังมาหายังมาเอาเห็นอยู่นี่นะคะ อันนี้เขาห้องเห็ดซีนค่ะภาษาพุทไทยค่ะ
เฮ็ดนี้ น้าค่อนท้องแล้ว
ว่าเห็ด ลิ้นจือนะคะ
แม่น้ำอีพอมาเลย
ตามน้องเล็บกับพี่ดอนไปเลยนะคะ
มาเลยเจ้าเงิน สมุนน้องเรียกมาอยู่ห้องนี้เมื่อเยอะ
สมุนน้องเล็บนะคะ ก็จะมารอตรงที่น้องเล็บจะปีนขึ้นไปแอวมะไฟนะคะ
ได้อยู่
ต้นนี้นะคะจะเป็นมะไฟต้นเล็กนะคะ
มาไงดิปี
ค่ะนี่ก็คือ มะไฟนะคะมะไฟป่านะคะ อีกต้นนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ
แม่ทั้งเตี้ยวเพลนหยอดเห็ดอยู่
นี่นะคะ แต่ก็ไม่ดกเท่าไหร่นะคะ
น้องเดียวขึ้นไปเลยใช่ไหม
น้องเล็บก็อยากจะขึ้นมาเก็บมะไฟนะคะ
พ่อก็จะขึ้นไปก่อนนะคะ นะครับ
พอขึ้นไปหูน้องเล็บ
ขึ้นไปเก็บเอามาไฟนะครับ
ระวังตกนะเด้อ
ครับ
ตอนนี้นะคะ น้องเล็บกับพี่ดอนนะคะ ก็ปีนขึ้นไป บนต้นไม้แล้วนะคะ เพื่อที่จะ เอามาไฟนะคะขอดูหน่อยครับมาไฟน้องเดฟ
เอาลงเด้
นี่ครับโอ้แม่
ลงแล้ว
เอาคือเอ็นล่นแล้วน้องเดฟค่ะ
ตกแล้ว นี่ครับ
พ่อกับน้องเดฟนะคะจะเอามาไฟนะคะ
หยิบมาปิดเอาเออลิดเอามี
นะคะ ก็จะเป็น มะไฟนะคะ
อืม ยังน้องเล็บดีๆเอาเหลือคนนึงบ่
นี่มา
เอาไว้อ่าไม่ถึงเอาไว้ไม่ต้องเอาหมด
นี่นะคะ
เราต้องเหลือไว้
นี่ก็หล่นลงมานะคะ
ให้เหลือไว้บ้างติดต้นบ้างสัตว์ได้กินบ้าง
นี่นะคะ
น้องเดียวก็
อ๋อน้องเล็บลงได้อยู่บอเขาพอลงมาห้าบอ
ลงได้
น้องเล็บก็จะลงมาแล้วนะคะ ระวังในเด้อ โอ้
นี่คือ
น้องเล็บก็ตรงมาถึงพื้นนะคะ ปลอดภัยดีค่ะ รอพี่ดอนนะคะ
เอาน้องเล็บนี่
จะกลับกันแล้วค่ะ ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ กลับสวนกันนะคะ
ว่าเป็นยางใหญ่เนาะ โอ้โหต้นยางใหญ่
ก็เข้าสู่ บริเวณสวนแล้วนะคะ เจ้าเงินก็ตามติดๆเลยนะคะ
ตามมาสิ
เลยหน้าผมก็เอา
สมุนนะคะก็วิ่ง อย่างรวดเร็วเลยนะคะ แสงหน้าเจ้านายเลยนะคะ ก็ กลับมานะคะถึงสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาแล้ว
เป็นยังไงบ้างน้องเล็บเหนื่อยไหมครับ
ก็ ไม่ค่อยเหนื่อย
มะไฟป่านะคะ เนื้อมะไฟป่า
ก็จะเนื้อเนียนนุ่ม ครับ นี่คือมะไฟบ้านนะครับ ก็จะแบบว่าโตๆแต่เปลือกจะหนานะคะ เปลือกหนากว่ามะไฟป่านะคะ นี่คือมะไฟป่า ก็จะสีคล้ายๆกันเลย
รสชาติ
บางพันธุ์ก็มีสีม่วง สีส้ม สีแดง ชิม
ชิมดูไฟบ้าน รสชาติคือเดียวกับมะไฟป่ามะไฟบ้านกับมะไฟป่านะมันแตกต่างเดี๋ยวนะเลย
น้องเดฟรู้สึกว่าน่ะอ่าอันนี้มันจะไปว่าเปรี้ยวหวาน ส่วนอันนี้มันจะไปว่า หวาน ไม่มีเปรี้ยวมะไฟบ้านมันจะ
มะไฟบ้านนะคะ
มันจะหวานกว่ามะไฟป่า แต่มะไฟป่า
มะไฟป่านะคะ
จะอร่อยกว่ามะไฟบ้าน
ก็แล้วแต่ความชอบนะคะของของแต่ละคนนะคะ
ครับ
ก็ชอบ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคงไว้แค่นี้นะคะฝากกดติดตามช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย